สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะนำ Nemo Candy Copper มาแบ่งเพื่อนๆกันนะครับ ตัวนี้เปิดในราคา 250 รวมส่งนะครับ ปลามีขนาดประมาณ 1.5 นิ้วนะครับ หัวถึงโคนหางนะ ก็สำหรับคนที่เข้ามาดูช่องผมเป็นครั้งแรกนะครับ ก็รายละเอียดเนี่ยผมจะทิ้งไว้ให้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ก็จะมีช่องทางการติดต่อ Facebook นะครับ เบอร์โทรศัพท์แล้วก็ LINE นะครับ ขอบคุณมากครับ